เอาไว้ไสบัดนี้
เอาไว้ในกระเป๋าเมื่อคืนนี้
นั่น
ว่าสิเอาอันแลกมาไว้อันนี้ล่ะ
สุขไอ้แคทไปไสบัดนี้
สว่าแค่ไปนอนแล้ว แต่ก็
นอนแล้ว แม่ฟังไล่มันนั่น
ปกติก็บ่เป็นนี่ดอก แต่ว่าไปแลกมา เอามาไว้ในกระเป๋า ว่าสิเอามาอันให้ทิป
เหี่ยซ้ำล่ะ บ่ลำลีลำไรของ
ลำลีลำไรอยู่ เก็บดีอยู่
จะเก็บดีจังได๋ เก็บวางไว้เต็นท์
เฮ้ย ไอ้แคท สวัสดีครับ ถึงบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ FC น้องมานะนะครับ มื้อนี้น้องมานะ มื้อนี้น้องมานะนะครับ มื้อนี้รวบรวมเงินทิปได้นะครับ น้องมานะจะเอาไปให้ปู่กับย่า มันอาจจะบ่หลายนะครับ แต่ว่าให้เพิ่นใช้ไปก่อน ว่าจะให้เพิ่นใช้อยู่ปิดวงนะครับ แต่ว่า จะไปแกล้งย่ามานะกับปู่กับครอบครัวนะครับ จะไปแกล้งว่าเงินน้องมานะเสีย เงินน้องมานะเสีย 10,000 เพิ่นสิว่าจั่งใด เอาไว้ เงินน้องมานะเสียอยู่ในเต็นท์ อยู่ในกระเป๋าเนาะ แต่ว่าผมไม่พกเงินสดนะ ผมบ่พกเงินสดไว้อยู่แล้ว สิลองไปแกล้งเพิ่น ว่าเพิ่นสิเว้าจั่งใด ว่าน้องมานะสิถืกด่าบ่นะครับ เพิ่นสิว่าจั่งใด เอ้า พี่ ลุ้นลุ้น สาม สี่ ห้า ตั้งกับตัวน้องนั่นนะ เพิ่นสิเฮ็ดอิหยังเนาะ บ่ได้กล้องลงมาเนาะ โอเคนะครับ ติดตามตอนต่อไปครับ ไปดูกันเลยครับ ทำอะไร
ไม่รู้ว่านี่คืออะไร
เดี๋ยวเราเข้าไปแกะกันแล้วกันเนาะ อุ้ยนะ <laughs> มีเรื่องจะบอก เงินเสียอีกแล้ว เงินเสียอีกแล้ว เงินไปแลกมาไว้เมื่อคืนนี่ 10,000 เสียละ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
มันตั๋วค่ะ มันยิ้มจังซี่นะ
บ่อะ
เอาไว้จั่งใด
ไปแลกมานี่ล่ะ จักสิให้จักสิว่าบ่อยากให้ดอก
เอาไว้ไสบัดนี้
เอาไว้ในกระเป๋าเมื่อคืนนี้
นั่น
ว่าสิเอาอันแลกมาไว้อันนี้ล่ะ
สุขไอ้แคทไปไสบัดนี้
สว่าแค่ไปนอนแล้ว แต่ก็
นอนแล้ว แม่ข้างไล่มันนั่น
ปกติก็บ่เป็นนี่ดอก แต่ว่าไปแลกมา เอามาไว้ในกระเป๋า ว่าสิเอามาอันให้ทิป
เหี่ยซ้ำล่ะ บ่ลำลีลำไรของ
ลำลีลำไรอยู่ เก็บดีอยู่
จะเก็บดีจังได๋ เก็บวางไว้เต็นท์
เฮ้ย ไอ้แคท
เอื้อมเอาเห็ด
ได้เห็นบ่
เห็นอยู่ของบัญชี เอาแม่ก็พูดได้ เอาไปแคทไว้
เฮ้อ
ให้เงินเฮียเขาไม่เห็นหน้าตาจังซี่เหรอ
โอ้ย มาตั๋วยาเฮ็ดหยัง
โอ้ย ก็มาซอยกันแน่เนาะ โอ้ย เอาไปก่อน 1,000 อันนี้
โอ้ย ให้ 10,000
ทิปอันนั้น ทิปอันนั้นคือ
ว่าคนยิ้มออกมาตั้งแต่พี่
คุณปู่บ่เอาบ่ คุณปู่ โอ้ย บ่สำเร็จเลย แผนนี้บ่สำเร็จเลย โอ้ย
บ่เพียงตาเลย
เอาละ แม่กำลังสิเว้า กำลังสิหันไปอันให้อาแคทเพิ่นได้ว่านี่ล่ะ กำลังสิข้าจะนอนบ่เบิ่งนำหลาน กำลังสิเว้าแล้วนะ
เสียใจค่ะ บ่ได้นอนอยู่นำกัน
เด้อ
ก็นอนนั่น กำลังสิเว้าว่า
เงินทิป
คนสิไปไสสิกำลังสิเว้าว่าบ่เก็บเงินเก็บหยังให้หลาน ว่า
กำลังใจเล็กน้อยๆ จะปิดวงไทยอีกอยู่ โอ้ย บ่สำเร็จเลย บ่สำเร็จเลยแผนนี้ ว่าสิบ่อยากหัวแล้ว
โอ้ น้ำมันลงเลยนี่
ยิ้มออกมาตั้งแต่แรก
นักศึกษาดิ
ฮะ
นักศึกษา
นักศึกษาใด
เอา
คุณหมอใหญ่ดิ
คุณหมอจังอันนี้
หมอน่ะมายามใดคุณหมอบ่อันได้ทิปจักเทื่อ
โอ้ย จังเอาดอกคุณหมอกัน
คุณหมอบอกจะคลองเลย หมอปาก
คุณอาก็ค่อยเอา
หมอปากแปรพร้อมเด้อ
ฮะ
อีแม่บอกสู่ฟังอยู่บ่
อ้าว สร้าง
โอ้ย แผนนี้บ่สำเร็จเว้ย
เพิ่นว่าหลานบ่อัน
สิลงคลิปซื่อๆ บ่ได้ละดิ เพราะว่าคนบ่เบิ่ง อันนี้คอนเทนต์นะครับ แต่ว่าปกติน้องมานะไม่พกตังค์อยู่แล้ว มันมีบทเรียนไว้แล้วเนาะ น้องมานะบ่พกตังค์ไว้อยู่ในเต็นท์อยู่ดอก
เดี๋ยวสิบอก เดี๋ยวสิบอกคอนเทนต์มานะอยู่ แต่ว่ามานะสิเฮ็ดนำบ่ เดี๋ยวย่าสิเป็นคนบอก
ฮะ คอนเทนต์มานะกะดีเด้ ลงไปสดกุ้งสดปลาดีเด้
ฮะ คำยาว
เดาะ
คลิปเก่าๆ ก็ยังพุ่งอยู่นะเบิด
เกิดอะไรขึ้นน้องมานะถึงได้กลับมา
เอาปิด
ที่บ้าน
ปิดวงเฮาก็จังไปเนี่ย ปิดวงเฮาก็ใช้ชีวิตตามเพิงเฮาคือเก่าเนาะ เฮาบ่ได้อิหยัง เฮาก็มีความสุขของเฮา ใช้ชีวิตไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือเก่าหั่นแหละ
บ่แม่น
อืม
บ่จะพึ่งนอน เฮ็ดตอนนี้ก็ได้คอนเทนต์ง่ายๆ
อิหยัง
เดี๋ยวสิปัง
ไอ้แคทไปเอากล้องอันออกมา ไอ้แคท เอามาไว้ เอาไปติดตามช่องข้างช่องพี่แคท อาแคทนะครับ เพราะว่าช่องนี้มันเอาคอนเทนต์นี้ไปก่อน ว่าสิพาดหัวข้อ ว่าจะให้แล้ว ว่าจะให้คุณย่าเพิ่นด่าจักบาท ว่าสิเกิดหยังขึ้นนะนะ
รู้ว่ากำลังหันใส่อาแคทแล้ว กำลังสิว่าอาแคทนี่บ่สนใจนำมันนะ นำเงินนำหยังต้องเป็นหยัง
ฮะ
อย่าว่าแต่ FC เด้อ อย่าว่าแต่ FC เว้า ขนาดย่ายังเว้า บ่ทันฮู้เรื่องห้าฮู้เรื่อง 10 ได้ โยนให้อาก่อนแล้ว
กำลังสิว่าเอาเป็นหยังคือสิบ่เมี้ยนเงินหลาน เวลาก่อนสิไปนอนสิว่าจังซี่
บ่ทันหามาเลยสิ
มีรูปทรงสีให้แอบพอไว้ว่ะ เมื่อกี้นี่หัวออกมาอยู่
เอาผู้ใดปล่อย
ปล่อย ปล่อยมันเหี่ยง
คลิปเลยสิบ่ครบ
มันร้อน
ก็ปล่อยแค่ไอ้นั่นสิ สายจูง
ไม่ไป ปล่อยแล้ว
ไม่ เอาแค่ปลอกคอแหม เอาแค่ปลดแค่ปลอกคอ ไม่ใช่ปลดแบบ
คลิปบ่ฮอด
เทใส่กระต่ายน่ะลูก เทใส่กระต่ายแล้วก็คน คนแหล่งแหล่งคน คนให้มันเป็นร่อน มันร่อนหมด
ยุงกัดหัว
กระต่ายแดงหน่อย
ถ่ายคลิปแล้วมาคืนเด้อ ผู้ละพันน่ะเด้อ ถ่ายคลิปแล้วมาคืนเด้อ ถ่ายอันใส่เบิ่งในคลิปไปซื้อ
นี่แม่อะไรนะ แม่อีหยังฝากเงินมาให้น้องเคสนี่แหละ เดี๋ยวหาแชทเราก่อน ลืมซื้อ
ต้องขอขอบคุณแม่มนอุดรใช่ไหม เมื่อคืนนี้แหนมเนือง เปียแล้วก็ FC พ่อวัดนำนะครับ แล้วก็ FC หน้าเวที โอ้ ได้ทิปเต็มกล่อง ได้ทิปมือเต็มกล่อง แต่ประมาณ 2,000 3,000 เมื่อคืน
เมื่อคืนนี่
เหียแล้วบ่
เมื่อคืนนี่ ฮะ
เหียบ่บัดนี้
เหียแล้ว เหีย 3,000 เนาะ
โอ้ย แม่บอกแล้วเงินมันเหีย เงินมันเหียวันนี้น่ะ
คือว่าเฮ็ดคอนเทนต์ถือกล้องไปเขาจะสงสัยว่าเราสิไปตั้งกล้องมันอยู่ไส คือจะได้ยินเสียง
พอบ้าไปนี่
เมื่อกี้หนึ่งนี่
อ๋อ หันปั๊บแล้วนั่นว่าเงินน่ะ
ฮะ
เนี่ยขอขอบคุณแม่นาง กทม ด้วย ฝากมาลัยน้ำใจมาให้น้องเคส 300 บาท
เฮ็ดหน้าดุๆ ใส่กันเนี่ย เฮ็ดหน้าอันกันนี่ใส่กันเนี่ย
หน้าเครียดๆ ดู
เฮ็ดหน้าเครียดๆ เดี๋ยว
มีวันนี้อ่ะ มีของน้องมานะด้วย 600
โอ้โห ขอบคุณครับ
ของน้องเคส 300 ของพ่อวัด 300 ของน้องต้นน้ำ 300
ขอบคุณ
แม่เพิ่นฝากมา
แม่อะไรนะ
แม่นาง กทม
แม่นาง กทม
ค่าผ่านทางไปทางไหน
ค่าผ่านทางผ่านไปเลย
บ่มีค่ารักษาบัญชีเลยบ่
ผ่านไปเลย
โอ้ย อะไรเจ้าคุณ ทำไมไปโรงเรียน
หนูไม่อยากไป
โอ้ย บอกแล้วไปอาบน้ำ โอเค ไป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 อาบน้ำ
ไปอาบน้ำแล้วก็จะ
เออ คอนเทนต์นี่มันว่าได้เด้ คอนเทนต์นี่ต้องถ่ายใหม่เลยนี่
มันก็ได้อยู่
ฮะ
มันก็ได้อยู่ ก็แม่ก็เทศไปน้อยนึง อาผู้ก็เทศไปน้อยนึง เดี๋ยวก็ได้อยู่ ก็พาดหัวข้อเลย
บ่แม่น ก็เบิ่งแต่ตาแม่ เอาไปนอน
ตาแม่เนี่ยเบิ่งอาแคทเลย
โอ้ย ยุง ป้าลงไป
ยุงยามเช้า อาบน้ำเพิ่งเสร็จนะครับ ไปจากกันจะนอนละ
จะอาบน้ำเหมือนกันนะจ๊ะนี่
จับขี้มัน
หามาจับขี้หลานแม่นี่
บัว
ขี้น้องไหม
เป็นหยัง
เอามาค่อยมาเนาะ
บ่ บ่
เค็ดคือเก่า
อยากให้คอนเทนต์ก็ไปอุ้มหลาน โอ้ย ขี้ใส่มือ
แทบช็อก น้องเค้กขี้ใส่มือน้องมานะ
วันนี้ซื้อหวย บ่ ซื้อหวยอีกได้บัดนี้แม่แม่
เออ อีหลาหลาย
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ
กินหยังคู่